<laughs> ไปแม่ครูด้วยนั่นน่ะ เขาอยู่วงนี้
เอาข้อเลยข้อเลย
ขอเด็กขอเล่นไพ่เหรอ
เฮ้ย ขออะไรขอนี่
นี่เข้ามีเมียเป็นเจ้า
เออ
เออ
พี่สาวผมก็ได้ผัวเป็นเจ้า
พวกเจ้า
เออ
ฉันก็อยากจะมีเมียส่งศักดิ์มีลูกรักยิ่งชายเหมือนกัน
อ๋อ
ข้อเลยสวยๆทั้งนั้น
โอ้โห นี่นี่ชุดน้ำเงินไม่เอาหรอก
ทำไมอ่ะ
อีนี่เมียไอ้เอิร์ธ
เฮ้ย ไม่มีเขายังโสดอยู่
พวก โอ้ยชิดชุดม่วงยิ่งไม่เอาใหญ่เลย
เป็นอะไรอ่ะ
อีเนี่ยโรงงานผลิตเด็ก
เฮ้ย รู้ได้ไง
นี่เขามีแต่ อะไรนะ ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหว
นี่ไงคนนี้เลยคนสุดท้าย
โอ้ชุดสีทอง
ทีเด็ด
หน้ามันมาปอมเลยเป็นไง
เฮ้ย
นี่นี่เมียไอ้ชาติ
ชาติไหน
ชาติมาวะ
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ว่าเขาได้ไง
ไปว่าคุณชาติ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่
ไม่
คนนี้ไม่เอา
สนใจเลย
ข้อสวยนะ
ผมไม่เอาแล้ว
โอ้โห
เจ้า
จะต้อง
ผมเห็นครั้งแรกเลยบุคคลคนนี้แล้วผมรู้สึกรักและถูกชะตาผมอยากได้เข้ามานานแล้วแต่ไม่กล้าบอก
คนไหนอ่ะ
เขาคนนั้นที่ทิ้งอยากจะแต่งงานด้วย เขาคนนั้นก็คือ ธรรมรัตน์
เออ
ว้าววันนี้เขียนหัวคิ้วตกด้วย
ก็เขาเขียนมาให้เธออำไง
ฉันรักธรรมรัตน์
ฉันไม่นึกเลย ว่าคำพูดแบบนี้ จะออกมาจากปากเธอ
เธอรักฉันไหม
รักสิ
ขอเดชะองค์ธรรมราชา
อืม
ทิ้งอยากมีเมียก็จริงแต่ว่าทิ้งอยากได้ผู้หญิงที่ สถานะเท่าเทียมกัน ถ้าเกิดว่าจะแต่งงานกับใครสักคนขอเป็นหญิงสาวชาวบ้านธรรมดาธรรมดาที่ชื่อว่ากุสุมาได้หรือไม่
ไอ้ทิ้ง มึงนี่มันชักจะเอาใหญ่แล้วนะ มึงต้องการลูกชายกูไปเป็นคู่ เป็นเชื้อหงเหมราช กูก็จะยอมยกให้ มึงได้คลืบกับจะเอาศอก ได้ศอกมึงจะเอาวา ในเมื่อมึงกล้าลองดีกับกู กล้าดูถูกลูกกู ทหาร